เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของได้ที่สนามบิน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง จากผู้จัดการโรงแรมระดับ ห้า ดาว สู่การทำเกษตรธุรกิจแบบยั่งยืน โมเดลธุรกิจนี้จะเป็นแบบไหน มีการทำอย่างไร คงต้องขอให้คุณศิรสิทธิ์ อธิบายให้เราฟังหน่อยครับ
วันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของโมเดลธุรกิจนะครับของยาวไอแลนด์รีสอร์ทแอนด์ฟาร์มนะครับ ซึ่งผมอยากพามาในส่วนของการเลือกทำเลครับผม การเลือกทำเลเนี่ยทำเลดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ส่วนของผมเนี่ยทำเลของผมก็จะเลือกในส่วนของการคมนาคมที่สะดวกนะครับเพราะว่ามันอยู่ศูนย์กลางระหว่างภูเก็ตพังงากระบี่ นั่นหมายถึงว่าจะเดินทางมาจากภูเก็ต มาจากกระบี่หรือมาจากพังงาเนี่ยนะครับเราก็เดินทางได้ทั้งปี โดยโดยการเดินทางทางเรือนะครับใช้เวลาแค่ ยี่สิบห้า นาทีนะฮะ นั่นคือในส่วนของการคมนาคมนะครับ นั่นคือภาพใหญ่ ภาพรองลงมาก็คือสถานที่ที่ตั้งของรีสอร์ทนะครับ เราจะประกอบไปด้วย วิวด้านหลังนะครับ จะเป็นกำแพงยักษ์เขาเรียกว่ากำแพงมีชีวิต ซึ่งเป็นกำแพงของป่าโกงกางนะฮะทอดตัวยาวตั้งแต่ทิศเหนือถึงทิศใต้นะครับ นั่นคือในส่วนของด้านด้านหลังฉากหลังเราจะเป็นกำแพงมีชีวิตนะครับ ส่วนด้านข้างด้านหน้าเนี่ยครับจะโอบล้อมด้วยภูเขาครับ ทำให้เรามีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีแม้แต่หน้าร้อนนะครับก็จะมีลมพัดมาตลอดเวลา ทำให้เป็นเหมือนปอด ของเกาะยาวก็ว่าได้นะครับผมครับกำแพง มีชีวิตนี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะหนึ่งช่วยลดแรงปะทะคือลมที่พัดมาจากทางทิศตะวันตกนะครับผมมันก็จะมีแนวปะทะให้ก่อนก็คือเป็นแนวของ ป่าโกงกางนะครับ ส่วนที่สองก็คือ ในส่วนของเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ สัตว์ตัวเล็กๆครับพวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ย ป่าโกงกางเนี่ยจะเป็นตัวอนุบาลสัตว์ ก่อนที่จะกลับลงสู่ทะเลใหญ่นะครับ ถ้าเราตระหนักถึงความสำคัญของธรรมชาติก็เลย มีการปลูกป่าเพิ่มเติมทุกปีนะครับในส่วนของรีสอร์ทเองลูกค้าก็จะมีส่วนร่วมในการปลูกป่าโกงกางสังเกตแนวด้านหลังนะครับ ก็จะมีต้นเล็กต้นน้อยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยครับส่วนหนึ่งก็คือ เกิดขึ้นธรรมชาติ แล้วก็ทางรีสอร์ทกับลูกค้าช่วยกันปลูกนะครับเพื่ออนุรักษ์เอาไว้นะฮะแล้วก็นอกจากเลือกทำเลที่ตั้งแล้วเนี่ยเราต้องเลือกในส่วนของ การออกแบบรีสอร์ทนะครับให้เหมาะ สมให้ตรงตามกลุ่มลูกค้านะครับ ของผมจะเป็นยุโรปซะเป็นส่วนมากนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็เหมือนมีหนีหนาวมา หรือว่าต้องการมารับแสงแดดที่เมืองไทยนะครับ ต้องการความเงียบสงบนะฮะ ก็สัดส่วนลูกค้าของผมก็จะเป็นต่างชาติประมาณสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนก็ส่วนเอเชียคนไทยก็มีสักประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของเราต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่ต้องการธรรมชาติและก็อยากจะมา recharge แบตเตอรี่เพื่อจะเตรียมตัวเตรียมใจในการทำงานในวันรุ่งขึ้นนะครับ ผมจะพามาดูในการจัดการพื้นที่ เดิมทีตรงนี้ครับเป็นที่โล่งๆเป็นที่แห้งแล้งนะครับ หลังจากผมได้ดินได้รวบรวมแผ่นดินได้รวบรวมที่ดินครบสิบไร่เนี่ยครับก็ส่วนเจ็ดไร่ตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลในส่วนของการเกษตร สังเกตว่าผมมีการขุดร่องเป็นคูน้ำนะครับ เพื่อเก็บกับน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือทำให้ดินชุ่มชื้น แต่กว่าจะเก็บกับน้ำได้ประมาณนี้ และก็มีเก็บได้ทั้งปีอย่างเงี้ยครับมันต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า ปีเป็นอย่างต่ำ กว่าดินจะอยู่ตัวกว่าจะน้ำจะเก็บได้นะครับ ซึ่งในร่องนี้เราสามารถเลี้ยงปลาดุกได้ด้วยครับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ที่ดิน และก็การจัดการที่สมบูรณ์นะครับ สังเกตว่าต้นไม้ของผมไม่ว่าต้นต้นปาล์มหรือว่าเป็นต้นไม้เศรษฐกิจนะครับ ไม้ตะเคียนทองพวกมะฮอกกานีสะเดาเทียมเนี่ย มันจะเขียวชอุ่ม เพราะว่าน้ำที่เก็บอยู่ในร่องเนี่ยครับมันเป็นตัว พยุงไว้ทำให้หน้าแล้งเนี่ยต้นไม้จะไม่ขาดแคลนน้ำนะครับ แล้วก็มันเป็นการต่อยอดในการทำเขาเรียกว่าทำเกษตรเชิง นิเวศอะครับหมายถึงว่ามันต่อยอดในส่วนของ การเลี้ยงผึ้งนะครับ การเลี้ยงผึ้งเพื่อใช้เป็นน้ำผึ้งผสมอาหาร หรือว่าใช้เป็นเครื่องทำเขาเรียกว่าอะไรครับ เกี่ยวกับ พวกเครื่องดื่มสมุนไพรต่างๆนะครับ แล้วก็มีการปลูกกล้วยน้ำว้านะครับปลูกกล้วยไข่เพื่อจะเป็นอาหารของลูกค้า ที่สำคัญไฮไลท์ของผมคือผมมีมะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหวาน ซึ่งทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปลูกมะพร้าวน้ำหอม แต่ผมเลือกทำสิ่งที่แตกต่างผมปลูกมะพร้าวน้ำหวานแทนนะครับ ซึ่งมะพร้าวของผมเนี่ย หลังจาก ปอกเปลือกมาแล้วเนี่ยน้ำก็จะมีความหวานในตัวนะครับ ซึ่ง ผมมองว่า ทำเกษตรแล้วต้องได้ใช้ประโยชน์ที่ดินให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหนือน้ำต้นน้ำนะครับ สำหรับผมนะครับ คำว่าความกล้าก็คือการที่เรากล้าก้าวออกมาจาก comfort zone นะครับ ซึ่งในการที่จะก้าวออกมาจาก comfort zone ได้เนี่ยเราต้องมีการวางแผนและก็มีสตินะครับ เพื่อจะให้บรรลุในสิ่งที่เราต้องการ ที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับ นี่คือความกล้าในส่วนที่ผมเป็นนะครับ กล้าอย่างมีสติครับ ผมอยากมีโอกาสที่จะสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้หรือเป็นโมเดลธุรกิจ เพื่อทุกคนมาเรียนรู้เรียนรู้อะไรครับมาเรียนรู้ความผิดพลาด ว่าผมผิดพลาดยังไงบ้าง เพื่อจะลดระยะเวลาในการสำเร็จของพวกเขานะครับ แล้วก็มาเรียนรู้ว่าถ้าจะให้ไปสำเร็จเนี่ยในสิ่งนั้นเนี่ยเราต้องต้องเดินทางมายังไง